10 ปีช่วยธุรกิจครอบครัวจนรายได้ 50 ล้านบาทต่อปี
พี่ชายบอกว่าทำคนเดียว เก่งกับพี่ใหญ่ เป็นพี่น้องร่วมสายเลือด วันที่พ่อป่วยหนัก ธุรกิจค้าวัสดุก่อสร้างของครอบครัวกำลังจะล้ม มียอดหนี้สะสม 3 ล้านบาท พี่ใหญ่เป็นผู้จัดการ แต่ไม่รู้จะทำอะไร เก่งเพิ่งจบปริญญาตรี เห็นพ่อกับพี่เครียด ผมจะช่วยครับ ผมเรียนบริหารธุรกิจมา พี่ใหญ่ยิ้ม ดีเลยน้อง เราทำด้วยกัน บริษัทนี้ของครอบครัว เก่งเริ่มทำงานทันที ไม่รับเงินเดือน เพียงแค่อยากเห็นธุรกิจครอบครัวอยู่รอด แต่สิ่งที่เก่งไม่รู้คือ พี่ใหญ่กำลังคิดแผนที่ไกลกว่านั้น ในขณะที่เก่งทำงานหนักทุกวัน พี่ใหญ่ค่อยๆ จัดการเอกสารเบื้องหลัง เก่งทำงานทุกวันตั้งแต่7โมงเช้าถึง4ทุ่ม ตื่นคิดกลยุทธ์ใหม่ ออกพบลูกค้าต่อรองราคา ส่วนพี่ใหญ่มาแค่9โมง กลับตอน5โมงเย็น ปีแรก เก่งนำเทคนิคใหม่มาใช้ ใช้ระบบออนไลน์ รับออเดอร์ มีเว็บไซต์ ลูกค้าเพิ่มขึ้น ธุรกิจเริ่มฟื้น ปีที่ 2 ชำระหนี้หมดแล้ว กลับมามีกำไร 5 ล้านบาท ปีที่ 5 กำไรต่อปี 20 ล้านบาท ปีที่ 10 รายได้ทะลุ 50 ล้านบาทต่อปี บริษัทเป็นที่รู้จักในวงการ มีสาขา 5 แห่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อเรียกมาประชุม พี่ใหญ่หยิบเอกสารวางโต๊ะ พูดเย็นชา บริษัทนี้จดทะเบียนชื่อผมคนเดียวตั้งแต่เริ่มต้น เก่งตกตะลึง พี่พูดอะไร ผมเป็นคนจัดการ เป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง ส่วนน้องแค่พนักงาน ขอบคุณที่ช่วยนะ แต่ตอนนี้ผมจัดการเองได้แล้ว เก่งมองพ่อ พ่อหันหน้าหนี แต่เก่งไม่ได้โง่ 10 ปีที่ทำงาน เขาเก็บหลักฐานไว้ทุกอย่าง อีเมลกว่า 500 ฉบับ ที่แสดงว่าเขาเป็นคนออกแบบกลยุทธ์ วงจรปิดบันทึกว่าเขาทำงานตั้งแต่ 7 โมง ขณะที่พี่มา 9 โมง สัญญากับลูกค้า ลายเซ็นเก่งเต็มไปหมด บันทึกการประชุมกว่า 200 ครั้ง มีชื่อเก่งเสนอแผน และที่สำคัญใบลงเวลาทำงาน 10 ปี ที่ไม่เคยได้รับเงินเดือน เก่งไม่ได้โพสต์เปิดโปง แต่เขาเดินทางไปพบลูกค้าทุกรายกว่า 200 บริษัท ใช้เวลา 2 สัปดาห์ ผมขอบคุณที่ไว้วางใจผมมาตลอด แต่ผมจะออกไปเริ่มต้นใหม่ 3 เดือนผ่านไป เก่งเปิดบริษัทใหม่ ใช้ความรู้และประสบการณ์ 10 ปี ลูกค้าเก่ากว่า 70%โทรมาหาเก่ง เราเชื่อใจคุณเก่ง ไม่ใช่บริษัท ภายใน 1 ปี บริษัทของเก่งรายได้ 30 ล้านบาท ปีที่ 2 รายได้ 60 ล้านบาท แซงบริษัทเดิม ส่วนบริษัทของพี่ใหญ่เสียลูกค้าไป 70%รายได้ตกเหลือ 15 ล้านบาทต่อปี ต้องปิดสาขา 3 แห่ง พี่ใหญ่ไม่มีความรู้ในการบริหารเหมือนเก่ง เก่งยื่นฟ้องศาลเรียกค่าทดแทน 10 ปีที่ทำงานโดยไม่รับเงินเดือน พร้อมหลักฐาน 500 หน้า ศาลตัดสินให้พี่ใหญ่จ่ายค่าทดแทน 30 ล้านบาท วันที่รับเงินค่าทดแทน พี่ใหญ่มายืนขอโทษ ผมโลภ ผมไม่ควรทำแบบนี้ เก่งมองพี่ชาย ความรู้สึกซับซ้อน พี่น้องร่วมสายเลือด แต่โลภทำให้ห่างกัน ผมให้อภัยพี่ แต่ครอบครัวเราไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว เก่งเอาเงิน 10 ล้านจาก 30 ล้าน ไปดูแลพ่อจนวันสุดท้าย วันนี้บริษัทของเก่งรายได้ทะลุ100 ล้านบาทต่อปี มีพนักงาน 200 คน ได้รับรางวัลผู้ประกอบการดีเด่น ส่วนพี่ใหญ่ต้องขายบริษัทเดิมไปในราคาต่ำเพื่อนำเงินไปชำระหนี้ ความสำเร็จของครอบครัวไม่ได้สร้างจากความเป็นเจ้าของ แต่สร้างจากความร่วมมือและความซื่อสัตย์ กดแชร์ถ้าเชื่อว่าความจริงจะชนะเสมอ ติดตามเพื่อรับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป